สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้เอ็มจะมารีวิวเค้กใบเตยฝอยทองมะพร้าวอ่อนลาวานะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดู คือนี่กินมาแล้ว กินแล้วถึงนึกได้ว่าจะต้องมารีวิวให้ดูนะคะ นี่ คือเนื้อเค้กมันจะเป็นเค้กชิฟฟ่อนใบเตยนะคะ คือมันนิ่มมากนะคะ ลูกค้ามันนิ่มมากนะ นี่ ตรงนี้จะเป็นลาวามะพร้าวอ่อนนะคะ ตรงนี้คือจะจะแบบหอมอร่อยมากเลยนะ นี่อันนี้จะเป็นฝอยทองคือฝอยทองแน่นมาก นี่คือแบบว่า คือกินอิ่มแล้วเพิ่งนึกได้ว่าจะต้องมารีวิวให้ลูกค้าชมนะคะ นี่โอ้ยแขกไม่ได้รับเชิญ นี่นี่นี่ คือจะบอกว่าเนื้อเนื้อเค้กนิ่มมาก ฝอยทองแน่นเวอร์ และตัวลาวานี่คือแบบไม่หวานมากอะค่ะ อร่อยฟินเวอร์เลยนะ นี่นะ น่ากินมาก อันนี้คือเหลือแต่ซากแล้วกินหมดแล้ว ตัดภาพมาที่นะคะ อืม อื้อหือ กินมาก อืม อร่อยมาก สั่ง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 